สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะไปไหนกันคะ
เรากำลังไปกินอาหารเช้ากัน
ไปกิน
อาหารเช้าตอนเขาบอกว่า7 โมงถึง10 โมงใช่ไหมตอนนี้อีก6 นาที9 โมง ชื้นชื้นมากอะอากาศชื้นมาก อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านอาหารของเขานะคะ เป็นห้องอาหารเดี๋ยวเราจะเข้าไปกินกันเลย ไม่มีคนเลย2 0 3
ครับ ห้องไหนครับ
2 0 3
กับ202นะครับ
ใช่แต่สองสองยังไม่ลงมา แต่มากิน
20203แจ้งมันท่านเดียว
ไม่รู้อยู่ดี
แม่ตักเลยก็ได้ลูกตองเลย
ว่าอันนี้คือผลไม้ก็มีแตงโม สับปะรดอันนี้คือผักสดนะคะ แล้วก็มีแซนด์วิชไข่ด้วยโอ้แซนด์วิชไข่น่ากินมาก มีครัวซองแล้วก็ขนมปังด้วยทุกคน โอ้ตรงนี้อันนี้เครื่องปิ้งขนมปัง โอ้นี่ไงเนย น้ำผึ้งแยมนมข้าวหวานอันนี้คือข้าวต้มปลาทุกคนแล้วมีขิง
ว้าว
อันนี้คือไอ้พวกอะไรนะแบบ เครื่องปรุงให้อันนี้ก็จะมีเป็นต้นหอมกระเทียมเจียวอะไรอย่างงี้นะคะ ถั่วขาวในซอสมะเขือเทศคืออะไรไม่รู้อันนี้เราก็มาสั่งกินดีกว่าแล้วก็ข้าวสวยนะ แล้วก็มีเป็น ข้าวผัดไข่ค่ะ ข้าวผัดไข่แล้วก็ ส่วนทางนี้นะคะโอ้กลิ่นหอมซุปมันฝรั่งใส่ไก่นะคะ ซุปมันฝรั่งแล้วก็ เป็น หมูผัดน้ำมันหอย โอ้มีเบคอนด้วย แล้วก็มีไส้กรอกหมูแล้วก็แฮมนะคะโอ้โอ้โอ้เป็น breakfast แล้วก็อันนี้เป็นเบคอนนี่ทุกคนเบคอนน่ากินมากแล้วก็เพนเน่คาโบนาร่านะคะ อันนี้ก็น่ากินมาก ส่วนอันนี้คือสิ่งที่ the best นะคะ ก็คือมันฝรั่งผัดค่ะ แล้วก็มีข้าวโพดหวานนึ่งด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะทุกคนก็คือไข่ดาวนั่นเอง
กินเดี๋ยวเปิดตามมาพี่เองเอาไหมค่ะ สองอาจารย์ได้ลูกอาจารย์อยู่ไหนคะ
อันนี้คือแซนด์วิชไข่ แค่นี้พอ แล้วก็ไปทางนู้นกันดีกว่า
ต้องกินอะไรคะลูก
กิน
ใจรอแป๊บ
เดี๋ยววางจานไว้แล้วก็เปิด
กินแซนด์วิช
หืม
อ่ะ
เปิด
นี่นะคะเอา2 ชิ้นเนาะ เอา โอเคเราไปเอาอย่างอื่นต่อ
อันนี้เบคอนฮ่าฮ่า เบคอนฮ่าฮ่า โอเคแล้วก็เราจะเอาเพนนี่คาโบนาร่า นิดนึงนิดนึง มีตักยาก
กว่า
มันลื่นนะ กี่อัน โอ้
ต่อไปก็จะเป็น
อะไรดี ก็เอา
ไข่ดาว
ว้าว
แล้วใบตองก็จะ โปะด้วยไข่ดาว
โอ้
ช้อนไปลึกๆก่อน แล้วลึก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 เออปุ๊บขึ้นมา
ได้อยู่
โอเค เราทานข้าวต้มแต่ไม่รสจะกินข้าวต้มปลานะคะทุกคน ผักใส่ผักหน่อย มีขิงนะคะ โรยต้นหอมหน่อยกระเทียมเจียว โอเคข้าวต้มปลาจ้า
สวัสดีทุกคน
หั่นกันสิคะโอ้โหจิ้ม
นี่จะมากินกัน ไอ้โรงแรม
วันนี้นั่งริมทะเลชิวๆเลยใช่ไหม
ใช่ได้ยินเสียงทะเลด้วย
ใช่ทุกคน
อร่อยไหม
เป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไปไหมคะ
โอ้ย เป็นน้ำส้มนะ
กินให้อิ่มๆนะคะ
อืม
ของพ่อหน่องนะครับนี่
เบคอนแบบ
เน้นเบคอนใส่ของไป
จัดเต็มเหมือนกันเลย
นี่ของแม่รส ข้าวต้ม นี่ของฉัน ตักมาเยอะแล้ว แล้วก็น้ำส้มนะ
ใครอะ ใครอะอร่อยนะ ลิงกินอะไรเนี่ยฮะ ขนมปัง นี่นะคะ เป็นหุ่นที่เขาโชว์นะคะ ก็จะมี ชุดแต่งกายก็ทำมาจาก ถุงยางอนามัย <laughs> มียาคุมกำเนิดนะคะ แล้วก็ นี่ โอเคเป็นคอนเซปต์ร้านค่ะนะคะ ก็คือเสื้อนี่ทำมาจากถุงยางอนามัยทั้งหมดนะคะทุกคน รองเท้าก็ยังทำมาจากถุงยางอนามัยนะ ถุงยางอนามัย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ทำมาจากอะไรอะ
อย่าง
ถุงยางอนามัยเหมือนกัน ใช่ <laughs> ทุกอย่างนะคะ ที่อยู่ในหุ่นทำมาจากถุงยางอนามัยทั้งหมด
น่าจะเป็นหุ่นนะ
ใช่คุณ
ผมได้ปะ
ฮะ
ผมได้ปะ
ใช่หุ่นก็เป็นไอ้นี่ลูก เออ ก็เป็นแค่เสื้อผ้าอย่างเดียว เสื้อผ้าอย่างเดียวที่ทำมาจากถุงยางอนามัย นี่กระโปรงนี่ยังทำมาจากถุงยางอนามัย
ใช่ หนังยาง
<laughs> เออ ใคร มีแบบเนคไทนะคะ ประดับไว้ เนคไทนะคะ ตอนนี้พากันมาเดินชายทะเล อ่ะพี่เตยมาลูก เดินมาเลย เดี๋ยวล้างเท้าได้ลูก เดินชายทะเลกัน ดูพี่แม็กเนี่ย ดูแม็ก แม็ก แม็กเวล ว้าว ดูดิ แม็กลงทะเลแล้ว ถ่ายรูปกับน้องยัง อันนี้เรามาที่พักของเรานะคะ ติดชายทะเลนะคะ เรามาถ่ายรูปกัน
Oh, dang it.
โอ้ เล่นน้ำเล่นน้ำต้องลุยได้แล้วต้องทำท่าลุยน้ำลูก มาถึงทะเลแล้วต้องลุยน้ำลูก แล้วก็เดี๋ยวไปล้างเท้า เนี่ยแม่ขายาวไง เนี่ยไปแล้ว เห็นปะ Come on Come on อ่ะโอ้มาเลย Come on ว้าว เห็นไหมเห็นไหม เอามาถ่ายรูปนี่ลูก ถ่ายรูปพี่เตยให้ไปยืนถ่ายรูปคนเดียวไป นี่ ว้า เล่นป่ะตอนเล่นตอนเย็นเล่นน้ำทะเลป่ะไปเดินเดินเดิน
โอ้ย
One two three มา
เปียกแล้ว
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องเอามือออกเลยเอามือออก น้องมันนึกว่ากดแล้ว ปล่อยน้องเลยลูกปล่อยน้องเลย
ไปกันลึกกว่าเดิม
อยู่ตื้นเองนะ แต่เหมือนลึกเลยอ่ะ โอ้ ชนกัน ชนกัน โอ้ ชนกัน เด็กๆเล่นน้ำทะเลกันนะคะ เปียก โอเค
You go to
แม็ก come on.